This is Rajadamnern.
ครับโอ้โหครับศอกกลับ นี่แหละครับรายการ RWS ครับรายการที่จะเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้ Muay Thai ให้ชาวโลกได้รับรู้ครับแล้วก็
นี่คือนักชกหน้าหยกครับ
กีแชมป์แม็กซ์ Muay Thai โกลบอลไฟท์ครับจากสหราชอาณาจักรประเทศอังกฤษครับ
ครับซาจัดเนี่ยเห็นเลือดแล้วขอแย่ไว้ครับ
ที่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ทำไม่ได้อย่างที่เขาคิดนะครับ
มีตำหนิแหละครับ
โอ้
โอ้
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้โห้
โอ
ดูครับพยายามจะลุก
ศอกครับ
สู้ ไหวไม่ไหว
อีหลังม้วนแผ่นดินครับลูกนี้
กัดฟันกัดฟัน กัดฟันไหวไม่ไหว
เฮ้ย
โอ้ยังเมาครับเอาครับสู้ต่อครับ
ยังสู้ได้ โอ้ดู
โอ้มีทีมน้ำอีกทีนึงโอ้โห
อ้าวมาลาลุมาชุดใหญ่
มาทารุพักยังไง
จอนนี่นักชกพันแกร่งพันอึดพันดุ
ซาจัด
ยังไม่ลงยังไม่ยอมโอ้ยจบเกมเลยครับเรียบร้อยครับ
โอ้ โหทำมาแล้ว เรียบร้อยโอ
โอ้โห
้ Muay Thai ครับหิรัญม้วนแผ่นดินครับศอกกลับ
นี่ครับ โอ้โห นี่แหละครับ รายการ RWS ครับรายการที่จะเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้ Muay Thai ให้ชาวโลกได้รับรู้ครับแล้วก็ซาจานครับนักชกอิหร่านโชว์ศิลปะแม่ไม้ Muay Thai ให้ชาวโลกได้เห็นครับ
โอ้ดูครับมาทุกลูกครับศอกจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับ กรรมการเราจ้องไว้อยู่แล้วครับ คือถ้าไม่สามารถมีสภาพที่จะสู้ต่อได้เนี่ยเราก็จะทำการเซฟตัวนักมวยด้วยครับ
โอ้โห้สุดยอดครับแม่
ศอกครับโอ
ดูครับมาทารุพักครับฉีดหน้าครับแล้วแทงหน้าไปอีกทีนึงครับ
เจ็บหนักครับดูครับจอนนี่ไฟนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โหดูเหลือ
We have a winner by way of technical knockout, red corner, Sajad Winam Muay Thai.